มา
ตอนนี้เราเราต้องถ่ายถ่ายตอนเริ่มเลยเปล่า
ไม่แบตมันไม่พอดิ
เออไอไอภูมิเอา
เออ
ไม่ถ่ายแค่แป๊บเดียวไงแบบเปิดฉากอะแคปชั่นน่ะ
แล้วไปไปใครจะไป
เออ ไม้อะมึงไม้เฟะแมนไม้ดิไม้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูถือกูถือกูถือไมาอยู่
action
อ่ะ ถ่ายแล้ว ไปไปไปเฮียทำอะไรกันวะเนี่ย
อุ๊ย อันนี้มืดจริงว่ะ
เฮ้ย อันนี้มีไฟตรงนี้ด้วย
อ๋อเรานึกว่าทางมืด
เราต้องเข้าไปในนี้นี่
เออ
อ๋ออ๋อไอ้เฮียนั่นหายไปไหนแล้ว
แมน
ไอ้แพนล่วง
แมน
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนวะ
มึงรู้ไหม
ไอ้เหี้ย
มึงล่วงไปเสียงมึงล่วงลงไปด้วยไอ้เหี้ย
ตอน
เออ
ตอนตอนเสียงพวกมึงอยู่ห่างไกลแล้วใจกูหายเลย
แล้วทำไงดีนี้
อุ้ยเร็วโอ้โหขึ้นดิขึ้นดิ
มันมีทางเข้าปะหรือมันเป็นกำแพงตันเลย
ปีนได้ปีนได้เปล่า
ทางเข้ามีทางเข้า
เอาทะลงไปทางเข้าตรงนี้ก็ได้ปะไปเข้าไปทางนี้กันดีกว่า
มีทางเข้า
เฮ้ยเนี่ยทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอถ่ายเลยถ่าย action action ก่อน action
เอ้ย action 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 camera
อุ้ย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 ถ่าย
เฮ้ย
action action ผี
ไอ้
เฮ้ย
ถ่าย
ผี
เฮ้ย
แล้วถ่ายแล้ว
พี่ถ่าย
ถ่ายก็ลงถ่ายก็ลงเอ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเฮ้ยเฮ้ยถ่ายถ่ายก็ลงถ่ายก็ลง
action action เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยมาหน่อยหน่อย action
เฮ้ยมาแล้วอ้าว ไอ้เหี้ยหนีหนีหนีเฮ้ย
action action เฮ้ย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 ใครเจ็บใครเจ็บบอกได้นะใครเจ็บบอกได้
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วหานี่มาอีกแล้วถ่ายถ่ายถ่ายไปถ่ายไป
เฮ้ย
เราต้องเห็นให้ได้มากที่สุด
ส่งมาหน่อยครับส่งมาหน่อยครับมาคิดว่าใหม่ครับ
แบตกล้องเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ นี่ครับ เจอเจอโครงกระดูกนะครับ เจอโครงกระดูก
อยู่ไหนวะ
แต่
แล้วนะ
เอ้ยครับเอาไม้มาจ่อตัวโครงกระดูกแล้วครับตอนนี้
นี่นี่นี่
เอาไม้เขี่ยโครงกระดูกเฮ้ยมาไอ้นี่หลังหลังไอ้นี่หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 หน่อยหน่อยวะเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ชัด
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๋วเลย
มี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโดน
ใหญ่ๆด้วยไอ้แม่แม่
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
กูโดนกูโดน
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนใหญ่ๆ
เฮ้ยไอ้นี่ยืนไอ้นี่ยืน
เฮ้ยกูโดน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 เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ถอยถอยถอย
โอ้ยมีใยแมงมุมแอะ
ขึ้นมานี่นี่หายแล้ว
ไอ้แม่มากอดก่อนมากอดก่อน เอ้า
เต็มแล้ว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 
เห็นยัง แล้ว
เอาจาก
ไอ้แม่มันถอยไปแล้ว
ช่วยกูไอ้
เอาเอาช่วยไงอ่ะ
ไอ้นี่ช่วยกู ไอ้ช่วยกูไอ้นี่ช่วยกู
กู กู ช่วยไงอ่ะกูกอดอยู่กูกอดอยู่
กอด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 
กูกอดอยู่กูกอดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตกล้องหมดแล้วแบตกล้องหมดแล้ว
แม่งตีกูอย่างเดียวเลยเหี้ย
เหี้ยใจโคตรหนืดอ่ะ
เออ
กูก็ว่าทำไมแบตหมดเลยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้มี action ใหม่ action ใหม่
กูถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บีมา action หน่อยเร็ว
เฮ้ยยอดวิวเราขึ้นขึ้นสองวันอะ
อ่ะถ่ายแล้ว ไปไปไปเหี้ยทำอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้จ้ากูตกปะวะ
ไม่เห็นดิถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยไหน ถ่ายก็ลงถ่ายก็ลงไอ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเฮ้ยเฮ้ยถ่ายถ่ายก็ลงถ่ายก็ลง
action action เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันมันรอตอนอับเรา
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย action
ไอ้เหี้ยหนีหนีหนีเฮ้ย
action action
โอ้โหเราขึ้นหลักหมื่นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีก
เหี้ยดังจัด
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว หานี่มาอีกแล้วถ่ายถ่ายถ่ายไปถ่ายไป เราต้องเห็นให้ได้มากที่สุด
ตัวมาหน่อยครับตัวมาหน่อยครับเอาไม้เขี่ยคอดูเฮ้ยไอ้นี่หน่อยหน่อยไอ้นี่
เฮ้ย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 ถอยถอยมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กูโดนกูโดน
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนใหญ่
ใช่แม่งมีแมงมุมระวังใยเว้ยเราต้องอย่าไปโดนใย
กูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
โอ้ย มีใยแมงมุมแอะ
ไปดิ
แอะ
หายแล้ว
ไอ้แม่มากดก่อนมากดก่อนเอ้า
เต็มแล้ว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 ไฟฉายตก
เต็มยัง เขากลับก่อนว่ะ
อุ้ย เกือบสามร้อยเดี๋ยว
ร้อยเลยว่ะ
save คลิปไว้กันเฮียอันนี้ฮะ ค่อยๆ ลงไปดีกว่าวะไอ้เฮีย
แป๊บนึง
อุ้ย
ปรับหัวหน้าจอ infectable เฮ้ยเฮ้ย
คนละอย่างกันเลย
flexible ก่อน
เหมือนโรงพยาบาลเลย
ที่ห้าสิบ
เฮ้ยตรงนี้มีฝา มีฝา ฝาบ่อส้วม
ไอ้เหี้ยไม่จำเป็นว่ะเราต้องถ่ายเอเลี่ยนเท่านั้น แบตเราจะได้พอ เราขาดยอดวิวอีกเยอะเลยเหี้ยตอนเนี้ย
ถือไม้เตรียมไม้ด้วยนะ เตรียมไม้ด้วยนะ ถ้าผีมาเตรียมไม้เดี๋ยวคัดฉากเอง
เออ เจอแล้วคัดคัดปุ๊บกดถ่ายเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีเวลาคัดฉากเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยดวงไฟวิญญาณดวงไฟวิญญาณ
เฮ้ยดวงดวงไฟปริศนาดวงไฟปริศนา เราต้องถ่ายดวงไฟปริศนา
ดวงไฟวิญญาณ
หนึ่งสองถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
วิญญาณดวงไฟปริศนา
นะครับอันนี้เป็นดวงไฟปริศนานะครับ นักนักข่าวเรามาเจอดวงไฟปริศนาเขาให้นะครับ รูปทรงคล้ายๆไข่มุกครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่า
ไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออแบตกล้องจะหมด
มานี่มานี่โหนี่โหแม่งเอาแน่
เฮ้ยไม่ไม่ติดตากล้องไม่ติดตากล้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยถ่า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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เด็ดฉาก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 
อันนี้ไม่ครับ อันนี้ไม่ครับสัมภาษณ์นะครับเอาคุณชื่ออะไรครับ
ต้องการสัมภาษณ์เลยปะครับถอยถอยถอย
ไอ้ยกลัวไม่ดันไว้กลัวไม่ดันไว้อยู่กลัว
พอแล้วเราต้องไปตัวอื่นแล้วว่ะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอา
ไอ้มินเดี๋ยวไอ้มินกอไอ้มินกอ
ถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนฮิวกูด้วยฮิวกูด้วย ไปไปไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปเจอไปเจอตัวใหม่ไปเจอตัวใหม่
เอาด้วยเอาด้วย
เออ เราจะได้ยอดวิวที่ดีกว่านี้
เฮ้ยนี่ครับนี่ครับเจอเจอกระโหลกครับ
ไอ้ถ่ายหัวกะโหลกถ่ายหัวกะโหลก
เจอกระโหลกวาน
อ่า กูถ่ายแล้ว กูถ่ายแล้ว ไอ้เฮียที่เขี่ยเป็นลูกบอลเลยสัตว์
เราต้องไปหาผีตัวอื่นวะจริง
เออ ไม่งั้นยอดวิวเราไม่พุ่งนะเว้ย
แล้วมันตามขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่งั้นมันไม่ปังนะ
เออแม่
เฮ้ยแต่
เว้ย
งยอดวิวไม่ขึ้นปะ
กูมีเครื่องเครื่องปั๊มหัวใจแล้ว
อุ้ยอุ้ยไอ้ตัว เดิมตัวเดิมเลยค่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูรอกูรอปั๊มหัวใจมันดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูช่วยกู
เฮ้ยเฮ้ยอยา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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดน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 ถอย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยคือปั๊มหัวใจมีแบตหมดด้วยสัตว์
เอ้า
ไอ้เหี้ยเรากดเล่นกันซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอองั้นถ่ายไอ้เหี้ยนี่ให้สมใจเลยแล้วกันเล่น
เฮ้ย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 ตายตายตายเฮ้ยโดนโดน
เฮ้ย
ถ่าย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 ให้ถ่ายถ่ายเป็นหมดเลย action action ไม่ไม่ไม่
เออ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่
ทำเป็นหนังแอคชั่นเลยไอ้สัตว์
โอ้ยไม่ไม่โอ้จะตายกูจะตายกูเล่นเหลือครึ่ง action action
ถ่ายอยู่นะ
action action
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
หนัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
action นี่ครับดวงไฟปริศนา
สวัสดีครับอันนี้เป็นดวงไฟปริศนานะครับ นักนักข่าวเรามาเจอดวงไฟปริศนาเขาให้นะครับ รูปทรงคล้ายๆไข่มุกครับผม
มาแล้วมาเลยถ่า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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายหาย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เด็ดฉาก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 
อันนี้ไมค์ครับ อันนี้ไมค์ครับสัมภาษณ์หนะครับเออคุณชื่ออะไรครับ
ต้องการสัมภาษณ์อะไรบ้างครับต้องการสัมภาษณ์อะไรบ้างครับ
เรตติ้งเราน้อยแน่เลย
ปัจจุบันใช้ ยาสีฟันอะไรครับ
ถอยถอย
เราถ่ายแม่งตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยไมค์ดันไว้เฮ้ย
เอา
ไอ้มิ้นไอ้มิ้นบอไอ้มิ้นบอ
ถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนฮิวกูด้วยฮิวกูด้วยอ่ากูถ่ายแล้วกูถ่ายไอ้เหี้ยที่เขียนเป็นลูกบอลเลย
อันนี้ไมค์ครับ อันนี้ไมค์ครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
ดันไว้ดันไว้ถอยถอยเฮ้ยอยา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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เฮ้ยโดนโดนโดน
อืม
ถอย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 
นี่ให้สมใจเลยแล้วกัน ไหนๆแบตกล้องก็จะหมดแล้วเลย
เฮ้ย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 ตายตายตายโดนโดน
กูเข้าไปก่อนแต่จะโดนเอง
ถ่ายถ่ายถ่ายให้ถ่ายถ่ายเป็นหมดเลย action action ไม่ไม่ไม่
เออ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ทำเป็นหนังแอคชั่นเลยไอ้สัส
โอ้ยไม่ไม่จะตายกูจะตายกูเล่นเหลือครึ่ง action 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 action
ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยถ่ายถ่ายให้เต็มเลย
เนี่ยตันที่หกพันห้าเองว่ะ
เอาไป
มันมีตัวเดียวไงเหี้ย
เวลาเวลากดใช้กดใช้มันจะมี
ฮะ
delay หน่อยนะ
อย่าเพิ่ง
ถ้า
แล้ว
กดนะ
ถ้ามึงจะใช้ดัก
กดกดเอา
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อย่าเพิ่งกดไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
เอา
ไอ้สัตว์เลย
เอาตัวได้
ไอ้เหี้ย
ห่าเอ้ย เอาเสียเลยเหรอเอา
ไอ้เหี้ยเสียเลยดิ
สวยแล้ว เอาทำไงอ่ะ
ห่วยเอ้ย
ทำไมไม่ถ่าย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 คลิปนี้เลยก็ได้ถ่ายคลิป
อ่ะกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วไหนไหนใครลองเดินเข้าไปโชว์หน่อยดิ
เนี่ยครับกับดักเราใช้ได้จริงหูเหนียวหนืดโอ้ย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 อะไรวะ
ไปใช้แบตไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหี้ยไปเถอะ ขอเจอสักห้าตัวนะเดี๋ยวเต้งเราจะได้เพิ่ม
เฮ้ยตัวนั้นมีแสงอะไรอ่ะ
ยานเราเปล่า เฮ้ย
ฮะ
เออว่ะ
ทำไมมันดับไปแล้วอ่ะ
แสงยานแสงยานมันบั๊กว่ะ
หาเลยหาเลยเดี๋ยวเราต้องหา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ผีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เรตติ้งเพิ่มแน่
อะไรอ่ะ ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้
ชุบ
เฮ้ยจะตาย
เลย
ชีวิตอยู่
เปล่าวะ
กูชุบชีวิตอยู่
เฮ้ยกูเอ้า
โอ้กูตายเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน
เอากูหลับเลย
เออ กูหลับเลย
เฮ้ยกูหลับเอาตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูก็หลับ
อะไรวะเนี่ย
แย่แล้ว ไอ้เฮียจบเลยไอ้สัตว์
เอ้าตายห่าเลย
ใช่เหรอ
ตายห่าเลยไอ้เหี้ย
วิอะไรวะเนี่ย วิวคอนเทนต์ดีได้
อะไรวะ
ไปยูออลี่อะไรฝันเหรอ
เฮียเอ้ย
เราฝันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเราต้องกลับ.